สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาดูเครื่องรางของอีก 2 ตัว ครับ ปึ๊บ นี่ครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจเหมือนเดิมครับเรามาดูพร้อมๆกันเลยว่า มันจะ มี อะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ มาดูกัน อันที่หนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นปีกนะครับปีกปึ้ม ปีกของราบไม่ใช่ราสิอันนี้มันฮอรัสนี่หว่าโอ้ยตกใจราตรงไหนวะมันมี2ตัวไงมีฮอรัสกับรานึกว่าราฮอรัส full map speed buff เย็ด เย้โอ้อือฮะ full map speed buff เดี๋ยวนะ buff ทั้งแผนที่เลยเหรอ โอ้ โห อย่างนี้เสา speed ก็ชิดซ้ายสิครับ อะไรจะขนาดนั้นมาดูกันนะครับ ของฮอรัสนะครับฮอรัส full map speed buff เลยเหรออ๋อโธ่ อะไรจะขนาดนั้นเป็นด่านไหนดีอะ11เลยแล้วกันแข็งแรงดี สมมติเราเอาออกหมด ออกก่อน ฮะโอเค ตอนนี้ทุกตัวยังไม่มี speed นะเนี่ยยังไม่มี speed นะโอเคนะ เรา ตัวฮอรัสลงมากัน ฮอรัส มาปั๊บ ตอนเนี้ยฮอรัส buff แค่ สลามคิงนะดูนะ ไป สลามคิงก็จะเร็วขึ้นแต่ว่าก็ แม่งไม่ได้โดดเลยว่ะ <laughs> ข้างหน้ามันเร็วกว่า โอ้ อ่ะใช่มาเถอะมา เราจะใส่เครื่องรางให้กับฮอรัสกันครับโอ้โห อะไรนะ ตึ๊บนี่ full map speed buff full map ก็ทั้ง map ใช่ไหม buff speed 100% โอ้โหมานี่ไงโอ้โห buff ทุกตัว ปาโถปะโถ โอ้โห เร็วขึ้นทุกตัวปาโถโอ้โอ้โอ้สุดยอด <laughs> นี่มันตัว buff ในตำนาน สุดยอด โอ้โห ตัว buff ในตำนานสุดยอดนะครับโคตรเลย แหมลุงนี้เรา รีวิวไอตัวของราก่อนนี่ก่อนเนาะดันไปรีวิวของฮอรัสก่อนโหทีนี้ไอตัวรามันไม่เหลืออะไรแล้วจริงกัน <laughs> นะครับอ่ะก็ ฮอรัสนะครับ Buff speed ทั้งหมดที่นะ แล้วก็ Attack เพิ่ม crit rate กับ crit damage เหมือนเดิมนะเหมือนทุกๆตัว อ่ะทีนี้ เราตื่นเต้นตกใจกับฮอรัสไปแล้วแล้วทีนี้ไอ้เจ้า รา มันจะเหลืออะไรวะ มาดูราครับราตึ๊บ Full map ไฟ buff ไฟ buff full map ไฟ buff เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ รามันป้องกันแช่แข็งไม่ใช่เหรอ มันป้องกันแช่แข็ง แล้วมันไป full map ไฟ buff ทำไมวะ ฮึเดี๋ยว งง ไม่เข้าใจ แล้วก็อันที่สองจะเป็น speed 15 แล้วก็ coin แล้วก็ element อะไรวะ มันตกลงมันเกิดเพื่ออะไรกันแน่วะเนี่ยไอ้เจ้าตรงนี้งง ก็คือ โอเคเข้าใจว่า full map ไฟ buff เนี่ยเข้าใจว่าเมื่อเพิ่ม buff ทางแผนที่ให้กับธาตุไฟ อันนี้เข้าใจนะเราจะถอดลองนะอ่ะสมมติผมส่งธาตุไฟลง <coughs> ขออภัยเสียงเล็กน้อยนะครับ ไฟไฟไฟอ่ะหัวธาตุไฟลงปั๊บเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้อ่ะปั๊บตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้อ่ะก็ตรงนี้อ่ะโอเค ตอนนี้คือทุกตัวก็คือปกติปกตินะมีอะไรนะ เออจะผ่านได้ไงวะแม่ง <laughs> อ่ะทีนี้ผมเอาทางด้านน้องราลงมาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาตัวที่มันโจมตีธรรมดาลงไปก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่งจะทะลุเว้ยเอาหงอคงไปลงหงอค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 งไปใส่ละหงอคงหงอคง อยู่ไหนวะอ่ะเดี๋ยวนะเอาหงอคงมาอันนี้แป๊บหนึ่งเอาหงอคงยืนกลางเฉยเลยอ่ะใช่มันอ่ะหงอคงเก็บพวกนั้นไป ทีนี้ในด่านเรามีตัวไฟอยู่4ตัวนะครับเว้นหงอคง ผมเอาราลงมาก่อน ราลงมาปั๊บอ่ะเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้คือป้องกันแช่แข็ง ความสามารถของราคือป้องกันแช่แข็งถูกไหมเสร็จแล้วถ้าผมใส่เครื่องรางเข้าไป มันจะ buff ไฟ4ตัวหรือเปล่ามาดูกันนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือป้องกันแช่แข็งอ่ะผมจะใส่เครื่องรางเข้าไป ก็ไม่ใช่อันนี้ <laughs> อันนี้เว้ยเออ full map ไฟ buff เนี่ยเห็นไหม buff ไฟทั้ง map อ่ะประมาณนี้ ถามว่าดีไหมก็ มันเกิดมาเพื่อ มันน่าจะเกิดมาเพื่ออะไรวะเดี๋ยวเว้ย อันนี้ห้ามไฟใช่ไหมปึ๊บปึ๊บอ่ะมันอาจจะเกิดมาเพื่อด่านนี้ก็ได้ <laughs> มันอาจจะเกิดมาเพื่อด่าน13ก็ได้นะ ก็ไม่แน่นะเออเพราะด่านอื่นมันห้ามไฟใช่ไหมมันอาจจะเกิดเพื่อด่าน13ก็ได้ เออนะ ไปดูที <laughs> กดผิดเว้ยนะเนี่ย เออนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่งงว่า ไม่งงถูกละรามันเป็นตัว เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันให้ลาเป็นตัว buff วะทำไมมันไม่ให้ฮาเดสเป็นตัว buff วะ ก็คือ พื้นฐานของฮาเดสอะคือมัน buff ไฟอยู่แล้ว พื้นฐานฮาเดสมัน buff ไฟอยู่แล้วแล้วทำไมไม่ให้เครื่องรางของฮาเดสเป็น buff ไฟทำแผนที่วะ ทำไมให้มันเป็นลาวะ คือลาเนี่ย มันเกิดมาเพื่อป้องกันแช่แข็งแทนที่มันจะ buff ป้องกันแช่แข็ง ป้องกัน stun ป้องกันช็อตอะไรงี้เพิ่มเติมดิถึงจะถูก <laughs> ทำไมมันเป็น buff ไฟวะ งงกับมันเว้ย งงแต่ที่เจ๋งคือนี่แหละตัวนี้เจ๋งสุดละ โอ้โหดูครับ สุดยอด <laughs> buff ทั้งแผนที่ สุดยอดจริงครับสุดยอดจริง อ่ะกี่นาทีเนี่ย7 นาทีอยู่เลยอีก3 นาทีเมาส์อะไรดีเนี่ยโอ้โห3 นาทีเนี่ย ดูมันเร็วจริงนะ แล้ว speed อ๋อเดี๋ยวก่อน สังเกตของโค้งนะมันยิงเท่านี้นะ เดี๋ยวผมจะไป buff speed เพิ่ม <laughs> อ่ะ คือไอ้เจ้าเนี่ย 1,000 เนี่ยสูงสุดมันอยู่ที่ 4,000 1,000 สูงสุดถึง 4,000 ใช่ไหม ไอเนี่ย ดังนั้นถ้า100สูงสุดก็น่าจะเป็น400หรือเปล่าไม่รู้มาดูกันนะครับไปปึ๊บปึ๊บไม่น่าถึงเนาะ เต็มที่ก็น่าจะสัก เท่าไหร่อ่ะ สัก200มั้งเต็มที่อ่ะ ไปหมดเอาเต็มที่180ขึ้นมา 180% เองแต่ก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะดูครับเร็วขึ้นไหม สังเกตไม่ออกหรอกครับ <laughs> เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ไหมถูกไหม ก็คือ full buff speed อีก175% แต่เดิมมากี่เปอร์เซ็นต์ว่าของฮอลัสอะ แต่เดิมฮอลัสกี่เปอร์เซ็นต์ ฮอลัส แต่เดิม180 180บวก180ก็เป็น 360% ถ้า speed เต็ม อะไรประมาณนี้นะเอาโฆษณาเข้า ซื้อของไม่ซื้อเว้ย นะครับ มาดูเครื่องรางของ นี่ทีหนึ่ง buff ปุ๊บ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  เนี่ยอันนี้สูงสุดอยู่ที่ เอ้ยไม่เอ๊ะเดี๋ยวนะตัวนี้ไม่ใช่ 4,000 เหรอถ้า15คือมันจะมีของตัวไหนนะ ของอซูล่าไหมที่ว่าจมเอ้ยไม่ใช่ อ๋อของ ไอเอเลี่ยนอะอะไรนะของใครนะไหน มันจะมีของตัวเนี้ยที่ buff 1,000% อะสูงสุดได้ 4,000 อะ จะมีของตัวนี้ นี่ buff สูงสุดเครื่องรางมันได้ 4,000 แต่ตัวนี้ buff สูงสุดเครื่องรางน่าจะเกิน 4,000 แฮะเออป่ะ ก็แปลกๆดีเหมือนกัน แปลกๆตั้งแต่มัน buff ไฟแล้วล่ะ แล้วก็เพิ่ม speed ให้ตัวเองใช่ไหมเพิ่ม coin เห็นไหมแล้ว element attack ก็คืองงว่าเอ๊ะตกลงมึงเกิดมาเพื่อ เก็บเงินเหรอหรือยังไงครับไม่เข้าใจ ตัวนี้เกิดมาเพื่อ buff เพื่อนแล้วก็โจมตีส่วนตัว อารมณ์ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะเหลือกี่นาทีเอ่ย9 ทีครึ่งละ ก็ ตอนนี้เครื่องรางของเราก็ไปแล้วกี่ตัว1 2 6 7 8 9 10 10ตัวละรวมคลิปนี้ด้วยก็10ตัวละ แต่ว่าไอ้เจ้า6ตัวแรกอ่ะอาจจะไม่รีวิวแล้วนะอ๋อ อาจจะรีวิวอยู่ประมาณคู่หนึ่ง2ตัว เพราะรู้สึกมันจะมี buff ประหลาดประหลาดอยู่นิดหนึ่ง ส่วนอีก2ตัวอีก4ตัวนั้นจะไม่รีวิว ดูแค่ preview ก็พอละ น่าจะเป็นแค่4ตัวเริ่มต้นโอ้โหเร็วเร็วเร็ว <laughs> อ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เป็นเครื่องคอรัสนี่เป็นเครื่องรางที่น่าสนใจมากเพราะมัน buff ทางแผนที่ เป็นตัวที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวเอาไว้รีวิวครบทุกตัวปุ๊บเนี่ยจะเลือกแล้วเอาฮอรัสเนี่ยเป็นตัวหนึ่งละที่ต้องเอา ดูมันเจ๋งมากอ่ะ น่าช่วยได้เยอะจริง อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ ใครถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยจะขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามด้วยก็จะดีครับนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ